สวัสดีค่ะ นี้มาแล้วนะคะ วันนี้เราได้ ผักขมนะคะ ที่เราขายกันเองนี่นะคะ เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนมากจะชอบต้มแบบไม่อ่อนมากนะคะ เพราะว่าไม่อ่อนมากประมาณ 1-2 นาทีเนาะ เอาแบบให้มันกรอบๆ แบบเวลาเราเคี้ยวยังเคี้ยวได้อันเนี้ย อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ถ้ากินกับผักขมโรตีเนี่ยมันต้องแบบน้ำพริก น้ำพริกเลย โอ้ย นิริน มันต้องน้ำพริกนะคะ แล้วก็แบบใส่น้ำนิดนึง เป็นสูตรของมันนะคะ ต้องใส่มะนาว บีบมะนาวด้วย มันจะอร่อยมาก มันเป็นสูตรของมันเลยนะคะ ต้องแบบน้ำพริก ต้องมีมะนาว เอาน้ำพริกปลาร้าอร่อยที่สุดทุกคน น้ำพริกปลาร้าแบบเผ็ดๆ เลยอะ แล้วก็บีบมะนาวให้มันเปรี้ยวๆ นะคะ เปรี้ยวยัง เปรี้ยว รู้สึกว่าเปรี้ยวยังไม่พอ มันต้องแบบเปรี้ยวๆ ให้กลิ่นมะนาวแบบแรงๆ ไปเลยอะ
เนี่ย เอาไป
ทุกคนดูสีพริก เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ จิ้มพริก ผักมาเลย เยอะๆ เคยกินหรือเปล่าทุกคน เคยกินหรือเปล่าทุกคนดู น้ำพริกต้องแดงๆ อย่างนี้นะถึงจะอร่อย ก็ใส่มะนาว อร่อย กินกับข้าว ใครยังไม่เคยกินนะคะ ผักมันต้องนุ่มมาก มันต้องอ่อนมาก มันต้องเป็นน้ำพริกจริงๆ นะทุกคน แล้วก็บีบมะนาวถึงจะอร่อย แซ่บ มากินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวต่อเลย หิวมาก